ความคืบหน้าล่าสุดคดีน้องชมพู่ ตำรวจบุกถามพ่อชมพู่ สาวิตรีอยู่ไหนวันลูกหาย ป้าแตนป้องเห็นจริงที่สวนยาง กรณีมีรายงานข่าวว่าเมื่อวันที่ 26 สิงหาคม นายอนามัยวงศ์ศรีชาพ่อของน้องชมพู่ ถูกตำรวจเรียกตัวไปสอบปากคำ ซึ่งล่าสุดทีมข่าวได้สอบถามพ่อของน้องชมพู่ให้ข้อมูลว่า ไม่ได้ถูกเรียกไปสอบปากคำ เพียงแต่ตำรวจสอบถามข้อมูลว่าในวันเกิดเหตุแม่น้องชมพู่ไปวัด GPS สวนยางจริงหรือไม่ ล่าสุดวันที่ 27 สิงหาคมทีมข่าวได้ลงพื้นที่หมู่บ้านกกอกไปพูดคุยกับนายม็อก สงวนชื่อนามสกุล สามีของนางนลินเปิดเผยว่า ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ 11 พฤษภาคม ซึ่งเป็นช่วงเกิดเหตุเวลาประมาณ 9 นาฬิกา ขณะที่ตนและนางนลินกำลังขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับ ก็เห็นแม่น้องชมพู่ลุงพลป้าแตนกำลังจับ GPS สวนยางของพวกเขาอยู่ ตนและนางนลินจึงได้เข้าไปหาพวกเขาในสวนยาง พูดคุยเรื่องจับ GPS ด้วย ซึ่งในตอนนั้นมีคนทั้งหมด 5 คนคือตน นางนลิน ลุงพล ป้าแตนและแม่น้องชมพู่ ก็เป็นช่วงเวลาเดียวกันที่ลุงพลชวนพวกตนไปส่งพระสุรัตน์ที่อำเภอหนองสูงจังหวัดมุกดาหาร โดยนั่งคุยกันประมาณ 10 นาทีหลังจากนั้นก็ช่วยกันหยอดน้ำกรดที่จอดยาง แต่ไม่ทันเสร็จลุงพลกับป้าแตนก็ขี่รถมอเตอร์ไซค์กลับไปก่อน แต่นางนลินก็ช่วยแม่น้องชมพู่หยอดน้ำกรดอีกครู่หนึ่ง หลังจากนั้นตนและนางนลินก็เดินทางกลับ โดยจำได้ว่าแยกกับแม่น้องชมพู่ในเวลาประมาณ 9:30 น.เพราะตนกับนางนลินรีบไปส่งพระกับลุงพล ซึ่งตนเป็นพยานได้ว่าช่วงเวลา 9 นาฬิกาถึง 9:30 น.แม่น้องชมพู่อยู่ที่สวนยางจริงๆ นายม็อกยังบอกอีกว่าถ้าหากตำรวจจะมีการสอบสวนใหม่ทั้งหมด ตนก็ไม่อยากให้สอบสวนใหม่เพราะชาวบ้านก็คงจำรายละเอียดไม่ได้ทั้งหมด และถ้าสอบสวนใหม่ชาวบ้านก็จะเดือดร้อน เพราะไม่ได้ออกไปทำมาหากิน อย่างไรก็ตามสำหรับการพักคดีนั้นหากไม่ได้หลักฐานอะไร ตนก็อยากให้พักคดี แต่ถ้าตำรวจไม่พักคดี ตนก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไร เพราะมันเป็นหน้าที่ของเขา ด้านนางสาวิตรีวงศ์ศรีชาแม่ของน้องชมพู่บอกว่าที่ตำรวจลงพื้นที่มาสอบนั้นก็อาจจะมีบางข้อมูลที่มีประโยชน์กับคดี แต่ถ้ามีการสอบสวนใหม่ แม่ก็กังวลเพราะตลอด 3 เดือนที่ตำรวจทำงานแม่ก็มีความหวังมากว่าจะจับคนร้ายได้ กรณีเมื่อวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมารถของตำรวจชุดสืบสวนเป็นรถโตโยต้าเวลไฟ ได้ติดหล่มภายในหมู่บ้านกกอกและนายอนามัยวงศ์ศรีชา พ่อของน้องชมพู่ได้ใช้รถไถเข้าไปช่วยลากขึ้น โดยในวันดังกล่าวที่เกิดเหตุนั้นฝนตก มีน้ำท่วมขังเนื้อดินเหนียวมีความลื่น ขนาดหลุมกว้าง 1 เมตร ความยาว 2 เมตร ลึก 15 เซนติเมตร ซึ่งพ่อน้องชมพู่ใช้รถไถลากรถของตำรวจ โดยใช้เวลาแค่ 5 วินาที ก็สามารถลากขึ้นมาได้ ด้านนางสมพร หลาโพป้าของชมพู่เปิดเผยว่า เรื่องนี้ตนยืนยันได้ว่าแม่ชมพู่ไปกับตนจริง หากตำรวจจะถามตนคิดว่าเรื่องนี้ต้องมาถามคนที่ไปด้วย หากไปถามคนที่ไม่ได้ไปด้วยก็คงจะไม่รู้เรื่อง คนที่ไปวันนี้ก็จะมีแม่ชมพู่ ป้าถอน ลุงม็อก ตนและลุงพล หากจะมีคนที่จะเห็นอีกก็คือตาชาญและยายสมควร แต่คนที่มั่นใจว่าอยู่ด้วยอย่างแน่นอนคือกลุ่มคนที่อยู่ 5 คน โดยเฉพาะป้าแตนกับลุงพล ทั้งนี้ตนยืนยันได้ว่าความคิดที่ว่าแม่ชมพู่ไม่ได้ไปวัด GPS เป็นไปไม่ได้ เพราะเราอยู่ด้วยกัน หากให้เป็นพยานตนก็พูดได้ มันไม่ได้ขึ้นอยู่ว่าตนพร้อมหรือไม่ในการไปเป็นพยาน แต่ตนอยู่ตรงนั้นจริงๆและแม่ชมพู่ก็อยู่ ดังนั้นตนก็พูดได้ หากตนไม่อยู่คงจะทำอะไรไม่ได้ พันตำรวจเอกชัดชัยวงศ์สุนะ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดมุกดาหารบอกว่าตำรวจก็ไม่เคยออกมาพูด หรือเปิดเผยข้อมูลส่วนนี้จึงอยากวอนให้ทุกฝ่ายที่สนใจในคดี รอการแถลงผลของการสอบสวนของตำรวจ อย่าไปหลงเชื่อบางข้อมูลที่ไม่มีที่มาที่ไป เอาแล้ว หลอกคนทั้งประเทศแอมบอก โดนตำรวจลบข้อมูลที่แท้เป็นหลานน้าเสริม จากกรณีน้องชมพู่อายุ 3 ขวบที่สูญหายจากบ้านพัก อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร ตั้งแต่วันที่ 11 พฤษภาคมเป็นต้นมา จนไปพบเป็นศพอยู่กลางป่าบนเขาภูเหล็กไฟ ขณะที่ตำรวจตอนนี้กำลังเร่งหาหลักฐาน โดยมีตัวละครโผล่เพิ่มขึ้นมาทุกวัน แต่อย่างไรก็ตามก็คงจะต้องรอทางตำรวจสรุปคดีออกมาอีกครั้งนั่นเอง ล่าสุดเพจดังอย่างอย่าหาทำได้โพสต์ข้อความเกี่ยวกับความลับของแอม คนข้างบ้านน้องชมพู่ที่ไม่เคยมีใครรู้ ซึ่งก่อนหน้านี้ก็หากหลายคนจำได้ จะเห็นว่าแอมเคยบอกกับนักข่าวว่าโดนตำรวจลบมือถือออกจากข้อมูลจนหมดเกลี้ยง โดยเพจดังกล่าวได้โพสต์ข้อความระบุว่า ก็แบบไปสาระแนปลอมเป็นหนูจนรู้มาว่าแอมเป็นหลานผู้ช่วยนี่นา ธรรมดาแหละที่จะช่วยกันเป็นพยาน พอรู้มาว่าเป็นน้าหลานกันนึกไปถึงตอนบอกว่าตำรวจลูบหลังลบข้อมูลมือถือให้ พูดความจริงคง แกงหม้อเบ้อเริ่มเลยแหละ หลงเชื่อใจหลงสงสารแล้วคนอื่นสละเรือกันหมด เมียแอมยังยืนยันเป็นพยานให้อนามัยไม่หนีไปไหน ฮ่าฮ่าฮ่า อีพวกทำงานเป็นทีมระวังจะไม่มีเงาหัวนะ แฮชแท็ก แอบมองเธออยู่นะจ๊ะ ใครอยากสละเรือ ทักมาส่วนตัวที่เพจได้เลยนะสัญญา จะช่วยแบบเงียบๆ โดยชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า แกงแกงรวมกันไปหม้อใหญ่เลยงานนี้ หมู่บ้านนี้จะเหลือสักกี่คนที่เชื่อได้ สงสัยแต่แรกแล้ววันเกิดเหตุทำไมตำรวจต้องลบเบอร์โทรศัพท์ทิ้ง ยังมีช่างอีก2คนพบรอยเท้าน้องอีกคนไม่ให้ปากคำ วันเกิดเหตุช่างมาทำตั้งแต่เวลา 6 นาฬิกา สุดยอดค่ะแอด นี่ก็สงสัยว่าตำรวจชุดก่อนลบข้อมูลจากโทรศัพท์บางส่วนของแอมทำไม แอดขุดขุดมันอีก เดี๋ยวนะครับ ผมขอเสนอนิดนึงจำกันได้ไหมครับ จากเรื่องโทรศัพท์แอมที่มีข่าวว่าตำรวจเอาไปตรวจ ก็คือตำรวจในพื้นที่แล้วทำหน้าจอแตกพังและลบข้อมูล เป็นไปได้ไหมว่าเป็นการสลับเปลี่ยนเครื่อง เครื่องถูกเปลี่ยน หาเครื่องเก่าๆรุ่นเดียวกันมาแทนให้ ตำรวจจะต้องรักษาวัตถุพยานที่เอามาตรวจสอบอย่างดีสิ ถามว่าเพื่ออะไร แล้วก็จำกันได้ไหมที่แม่ชมพู่บอกกับนักข่าว โทรศัพท์แม่เปลี่ยนใหม่แล้วเครื่องเดิมล่ะ แม่บอกว่าให้โตไปตั้งแต่วันแรกๆ โทรศัพท์2เครื่องนี้น่าจะมีอะไรสัมพันธ์กันหรือเปล่านะ มิน่าล่ะ สาวิตรีเป็นเดือดเป็นร้อนว่าต้องไปขอโทษแอมแทนลุงพล ที่ลุงพลเอ่ยว่าคนชื่อแอมบลาบลาบลาแต่มันคนละแอมที่เอ่ยถึง ตำรวจจะไม่มีส่วนได้ไงทำงานแบบรู้ตลอดเขาจะเช็คอะไรแล้วชิงทำลายหลักฐานแหมน่าโดนสอบทั้งคนในเครื่องแบบ รู้เห็นเอาให้หนัก เขาให้มาทำหน้าที่ดูแลความสงบเรียบร้อยไม่ใช่เอาหน้าที่การงานมาทำเรื่องแบบนี้ ช่วยพวกพ้อง ว่าละคนอะไรจะเห็นชัดขนาดนั้น 700 เมตรก็ยังรู้เลย ชื่อนี้ใช่ไหมที่สาวิตรีบีบให้ลุงพลไปขอขมา พอลุงพลไม่ไป อีแม่สาวิตรีก็ไปขอขมาซะเอง ตอนแรกก็สงสารกับแอบชมว่าเก่งกล้าบอกว่าตำรวจเตะขาอะไรประมาณนี้ ไม่ได้ดูตัวเองเลย ว่าตัวพองไปหมดละร้อนจ้า
นรินทร์ผวาถูกจับคดีชมพู่ หิ้วหลักฐานแจ้งเอาผิดคนกล่าวหาอนาจารเด็ก เมื่อวันที่ 25 สิงหาคมที่สภ.กกตูม พบว่านายนรินทร์ เชื้อคมตา ผู้ต้องหาในคดีกระทำอนาจารหลานตัวเองและนางชนาภาเชื้อคมตาภรรยา ได้เดินทางมาเพื่อขอยื่นเอกสารคำร้องและพยานหลักฐานให้แก่พนักงานสอบสวนในคดี รวมทั้งมีเจตนามายื่นเอกสารให้กับหัวหน้าสถานีตำรวจ นอกจากนี้ยังจะส่งหนังสือพร้อมหลักฐานทั้งหมดนี้ไปยังคณะกรรมาธิการกฎหมายการยุติธรรมและสิทธิมนุษยชน เนติบัณฑิตยสภา ในพระบรมราชูปถัมภ์ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ และพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา โดยเอกสารสำหรับ 4 หน่วยงานข้างต้นจะส่งไปรษณีย์ไป รวมทั้งหมดเอกสารที่ทำขึ้น 6 ฉบับ โดยช่วงเวลา 16 นาฬิกานายนรินทร์และนางชนาภาเดินทางมาที่สภ.กกตูมได้จัดเรียงเอกสารหลักฐาน 5 ชิ้น มอบให้พนักงานสอบสวนได้แก่ 1. บันทึกการเรียนของโรงเรียนบ้านกกตูม 2. ภาพถ่ายของเด็กหญิงบีนามสมมุติ ผู้เสียหายขณะอยู่ในโรงเรียนในวันที่เกิดเหตุ 3. สำเนาใบรับรองแพทย์ 4. บันทึกข้อความของโรงเรียน ยืนยันมีการจ่ายเงินค่าทำขวัญจากผู้ปกครองเด็กชายเอนามสมมุติ และ 5. บันทึกวิดีโอเวลาเลิกเรียนของโรงเรียนบ้านกกตูม เห็นเด็กหญิงบีนามสมมุติผู้เสียหายเดินต่อแถวเพื่อกลับบ้าน โดยนายนรินทร์และนางชนาภาได้นำเอกสารทั้งหมดเดินเข้าไปที่สภ.กกตูม โดยมีพันตำรวจโท สุริยา นพกันกำแหง สารวัตรใหญ่ สภ.กกตูม และพันตำรวจตรีธนการ พระสุมาศ พนักงานสอบสวนเจ้าของคดี เป็นผู้รับเอกสารไว้ จากนั้นนายนรินทร์และครอบครัวได้เข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมในห้องสอบสวน พนักงานสอบสวนได้พูดคุยเพิ่มเติมเบื้องต้นระบุว่า ขณะนี้ได้มีความเห็นส่งไปยังพนักงานอัยการแล้ว ทำให้ขณะนี้ไม่สามารถสอบปากคำอะไรเพิ่มเติมได้ จึงต้องรอไปยื่นเอกสารต่อพนักงานอัยการจังหวัดในวันที่ 26 สิงหาคม โดยครั้งนี้พนักงานสอบสวนได้ให้นายนรินทร์ลงบันทึกประจำวันไว้ เพื่อเป็นหลักฐานว่า ขณะนี้ผู้ต้องหาได้มายื่นเอกสารแล้ว หลังจากนั้นนายนรินทร์และนางชนาภาได้ออกมาให้สัมภาษณ์ ระบุว่า วันนี้ตนเองตั้งใจมายื่นพยานหลักฐานเพิ่มเติมในคดีอนาจารเด็กที่ผ่านมาหลักฐาน 5 อย่างนี้ตนเองเคยยื่นผ่านทนายความ ซึ่งไม่ทราบว่ามีการยื่นให้พนักงานสอบสวนหรือไม่ ส่วนตัวตอนแรกไม่ทันตั้งตัวในการเตรียมหลักฐานในส่วนที่ยื่นไปกับอัยการ มีเพียงคำว่าปฏิเสธที่ตนได้ให้การไว้เท่านั้น ไม่มีหลักฐานอื่นๆแต่อย่างใด ตนรู้สึกว่าตนไม่ได้รับความเป็นธรรม ตนเองพูดไม่ถูกว่ากลัวหรือไม่ที่อาจจะตกเป็นผู้ต้องหาคดีชมพู่ เบื้องต้นมาเจอที่ปรึกษากฎหมายท่านนี้ จึงได้ข้อมูลว่าสามารถยื่นหลักฐานเช่นนี้ได้ หากปล่อยเรื่องนี้ไปเรื่อยๆ ยอมรับว่าตนเองต้องเดือดร้อนแน่นอน หากติดคุก ลูกๆ2คนต้องออกจากโรงเรียน เพราะต้องใช้เงิน ตนยืนยันว่าตนบริสุทธิ์ ตนเองไม่ได้ก่อเหตุ ตั้งแต่มีคดีมาตนเองก็เครียด นอนไม่หลับ ทั้งนี้ครอบครัวตนมีปัญหาที่สุดก็คือเรื่องเงินในการสู้คดี ตอนนี้ก็หมดเงินไปเกือบ100,000 บาท ทั้งๆที่ตนเองไม่ได้ทำ ตนเองก็คิดว่าเรื่องที่ตนเองไม่ได้ทำ ทำไมครอบครัวต้องมาเจอเรื่องแบบนี้